สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยวัฒน์ โกพลรัตน์ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสุราษฎร์วิทยาคาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/12ชื่อเล่นชื่อโอมครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัจฉริยะหงส์กระจร อยู่ชั้นม.5/12 เลขที่ 17 ชื่อเล่นชื่อกบ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายอาทิตย์แก่ดิน มัธยมศึกษาปีที่5/12เลขที่18สายศิลป์คำนวณครับ